สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้าสวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าจ้าสวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทางหน้าช่อง YouTube ด้วยกันเนาะจ้าทุกคนทุกท่านที่มารับชมแนวทางและก็มาเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยเนาะจ้ากลับมาตามกันต่อกับแนวทางหุ้นฮั่งเส็งจะฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่ายมื้อนี้วันที่สิบเจ็ดเดือนเจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเดือนกรกฎาคมมื้อนี้วันพุธจ้าโอ้โหสำหรับมื้อนี้วันเดือนปีสวยจะต้อง เลขตองเลขเลี่ยงเลข เบิ้ลกันเลยทีเดียวเราจะวันที่สิบเจ็ดเดือนเจ็ดหกเจ็ดจ้ะ เอาก่อนสิไปรับชมแนวทางฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่ายของวันที่สิบเจ็ดมื้อนี้เดี๋ยวมาเบิ่งผลของมื้อวานกันก่อนจ้ะวันที่สิบหกจ้ะสำหรับหุ้น ฮั่งเส็งนี่แอดจอยปิดไปหลายวันเนาะ ลงหุ้นจีนให้แทนเนาะจ้ะแนวทางหุ้นฮั่งเส็งนี่ มาบ่ค่อยได้ บ่ค่อยปกติเนาะจ้ะมาตัวเดียวแบบเด้งบนเด้งล่างเด้งเช้าเด้งบ่ายกันเลยทีเดียวเนาะจ้ะก็เลยลงหุ้นจีนให้แทนหุ้นจีนกันบ่แตกต่างกันกับหุ้นฮั่งเส็งเนาะ อ่ะสำหรับผล หุ้นฮั่งเส็งเมื่อวานนี่จ้ะให้ลงให้มือแรกเนาะจ้ะหลังจากที่ห่างหายไปโดดลงลงหุ้นจีนให้แทนเนาะจ้ะเดี๋ยวมาเบิกผลสรุปกันก่อนจะลงมือแรกวันที่สิบหก รอบเช้าจะเด่นไปที่เก้าแปดวิ่งรูดผลของรอบเช้าบนออก เก้าเก้าหกอ่าเก้าเก้าหกเข้าสามตัวบนมาสามตัวบนตรงตรงเต็มเต็มเด่นเก้าวิ่งรูดเก้าของเฮามาหลักร้อยหลักสิบจ้ะรอบเช้าบนจ้ะโอ้โห เก้าเก้าหก ปังหรือว่าหก อ่าหก เก้าหกเก้าหกเก้าก็ได้เช่นเดียวกันเนาะ รอบเช้ารอบบ่ายตัวจับคู่ของเฮาถือว่าปังจ้ะถามาตามสูตรกับประมาณนี้จ้ะ อ่าเก้าหกมาตรงๆเต็มเต็มสามตัวบนของรอบเช้าจะเด่นเก้าวิ่งรูดเก้ามาหลักร้อยหลักสิบจากเก้าหกมาตรงๆตัวเน้นเต็มเต็มสำหรับรอบเช้า บนจ้าสำหรับรอบบ่าอ่าสำหรับรอบเช้าสองตัวล่างคือเก้าแปดเก้าแปดมาคู่เด่น จับคู่ให้เข้ากันไปตรงๆโอ้โหตัวเน้นเต็มเต็มตรงๆเด่นเก้าวิ่งเก้าเด้งเด่นแปดวิ่งรูดแปดมาสำหรับรอบเช้า ปังเด้งบนล่างจ้าทั้งจอทั้งรูดกันเลยทีเดียวลายเด้งกันเลยทีเดียวเนาะ สองเด้งสามเด้งเอ้าสำหรับรอบเช้าของเฮาจะสำหรับรอบบ่ายหกกับห้าวิ่งรูดพ้นของรอบบ่ายบนออกเจ็ดเก้าแปดโอ้โห เก้าแปด สำหรับของเฮามีหกแปดจันก็คือตีลังกาเนาะจ้ะ รอบเช้ามาออกรอบบ่ายเต็มเต็มทั้งเจาะทั้งรูดทั้งบนทั้งล่างกันเลยทีเดียวเนาะ เก้าแปดนี่พลาดไปแต่สำหรับสองตัวล่างคือเก้าหกเก้าหกรอบบ่ายมาตัวกลับหกเก้าจ้ะ ตัวหกเก้าหกนี่คือมาตรงๆตัวเดียวกันโอ้โหย่อมเนาะจ้ะหุ้นฮั่งเส็งช่วงนี้ออกได้แบบมัวมากเลยเนาะจ้ะอ่ะเด่นหกวิ่งรูดหกมาจ้ะ อันนี้คือผล สรุปฮั่งเส็งของมื้อวานนี่ตามนี่เลยจ้ะยินดีกับคนที่ตามยินดีกับพี่น้อง เอฟ ซี ที่ตามจ้ะสำหรับมื้อวันที่สิบหกมื้อนี้ห่างหายไปหลายวันเนาะจ้ะลงมาให้ ลงให้มื้อนี้มื้อแรกถือว่าฟุกฟุกกันเลยทีเดียวจ้ะอันนี้เขาบ่ได้เอิ้นว่าปังจ้ะอันนี้เขาเอิ้นว่าฟุกเนาะจ้ะข่าวตัวใดแบบใดสามารถคอมเมนต์บอกเราใต้คลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยได้เนาะจ้ะให้จอยจะได้มีกำลังใจวางแนวทางแล้วก็อยู่กับพี่น้อง เอฟ ซี ต่อไปแบบโดนๆยาวๆจ้ะสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่เอารอบเช้ามาเป็นผลของรอบบ่ายถือว่า หลายเด้งกันเลยทีเดียวเนาะทั้งเจาะทั้งลูดเนาะจ้ะโอ้โห เก้าหกเก้าแปดตัวเดิมเนาะจ้ะ โอ้โหถามมาในลักษณะนี้เนาะจะถามมาในลักษณะนี้นี่ถ้าจับได้นี่คือปังถ้าจับบ่ได้นี่คือโอกาสพลาดโอกาสบ่ได้เกิดนี่คือ อาจสิ โอกาสบ่ได้เกิดนี่ก็สิอาจสิสุค่อนข้างสูงคือกันเนาะจะถามมาในลักษณะนี้เนาะ ย่อมจะหุ่นฮั่งเส็งช่วงนี้ ยังบ่ไปใส่มาใส่เลยเนาะจ้ะอ่ะแต่เมื่อวานนี่ถือว่าปังจ้าสำหรับมื้อนี้ตามกันต่อลุ้นกันต่อจ้าต้องเข้าใจเด้อจ้ะเด้อแนวทางมีเข้าแล้วก็มีหลุดเวลามาตามสูตรก็อาจสิปังเวลาบ่มาตามสูตรก็อาจสิพลาดกันไปเนาะจะรับชมไว้เป็นแนวทางจะถ้ามักถ้าชอบก็คอยตามถ้าบ่มักบ่ชอบอันนี้ก็คือสามารถปล่อยผ่านได้เนาะจะแอนจอยก็ให้เป็นเพียงแค่แนวทางจ้าสำหรับ รอบเช้ามื้อนี้เด่นไปที่หนึ่งกับศูนย์วิ่งรูดโอ้โหสำหรับแนวทางของแอจอยมื้อนี้รอบเช้านี่คือต่ำดิ่งเลย เขามาแต่ตัวสูงๆมื้อนี้คือเลขเด่น ต่ำดิ่งเลยเนาะ หาจับคู่เด่นหนึ่งวิ่งรูดหนึ่งถ้ามักถ้าชอบตัวใดก็นำไปวิ่งไปรูดได้จ้า หนึ่งเก้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งสี่เบิ่งออกอยู่เนาะ ศูนย์จับคู่ไปที่ศูนย์แปด ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า ศูนย์หก ศูนย์หนึ่งคู่เด่นจ้า ตัวจับตัวเด่นนี่ถือว่าต่ำเนาะจ้าแต่ว่าตัวจับคู่ถือว่าเลขสูงอยู่เนาะ สำหรับรอบบ่าย เก้า แปดวิ่งลูดจะสำหรับรอบบ่ายนี่คือตัวเดิม จับคู่เด่นเก้าวิ่งลูดเก้ามี เก้าเจ็ด เก้าหนึ่ง เก้าศูนย์ เก้าหก เก้าสี่ สำหรับรอบเช้ารอบบ่ายเด้อจ้าเด้อแอดจอยอยากให้พี่น้อง เอฟ ซี ระวังเลขเบิ้ลไว้นิดนึงจ้าเบิ้ล เก้าเก้าแปดแปดจ้าสำหรับรอบบ่ายจะถามมักถ้าชอบเลขเบิ้ล ตามได้จ้าเพราะว่าเมื่อวานนี่เก้ากับแปดถือว่ามา หลายคักเนาะ ติดเบิ้ลไว้ขออนุญาตติดเบิ้ลไว้เก้าเก้าแปดแปดจ้าสำหรับรอบบ่าย แปดจับคู่ไปที่แปดเก้าตัวเดิม แปดหก แปดเจ็ด แปดศูนย์ เอาแปดศูนย์กับเขียนศูนย์แปดอ่ะตัวเดียวกันเนาะ แปดหนึ่ง แปดศูนย์กับมาเขียนศูนย์แปดซะเนาะจ้ะ อ่ะบอกเป็นอย่างถือว่าตัวเดียวกันเนาะจ้ะเขียนเขียนไปแล้วเนาะ หรือว่าสิให้เปลี่ยนบ่ บ่ต้องเปลี่ยนเนาะ ศูนย์แปดแปดศูนย์ตัวเดียวกันเนาะจ้ะ ช่วงนี้คำนวณหลายอาจสมองอาจสิเออเลอไปนิดหนึ่งสำหรับ ตัวเน้นจ้ารอบบ่ายขอเน้นไปที่แปดเจ็ด แปดหก เก้าหนึ่ง เก้าสี่ สำหรับติดเบิ้ลรอบบ่ายเก้าเก้าแปดแปดแอดจอยขอเน้นไปที่เก้าเก้า อย่าลืมเด้อจะเด้อรอบบ่ายแอดจอยขอติดเบิ้ลเก้าเก้าแปดแปดจ้า สำหรับรอบเช้าจะเน้นไปที่ศูนย์เก้า ศูนย์เอ่อศูนย์แปด หนึ่งเจ็ด หนึ่งหก เบิ่งออกอยู่เนาะ สำหรับแนวทางหุ้นฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่ายแนวทางของเฮามื้อนี้คือตามนี่เลยจ้ามักตัวใดชอบตัวใดมื้อนี้จดไว้แคปไว้ฝากนำไปเปรียบเทียบพิจารณาอีกที่หนึ่งละกันเนาะจ้าเผื่อมีตัวมักตัวชอบค่อยตามจ้ามื้อนี้ก็ขอให้มาปังๆละกันเนาะจ้าขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางกับแอดจอยโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกๆการติดตามจ้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้า